ผินโตทำไมพ่ออูเขาไม่อยากทานกับหนูหนูกลัวอดข้าวหรือคะ่ะแหมเรื่องมากจริงนะใครจะปล่อยให้เธออดข้าวอูค่ะก็เฉพาะวันนี้เท่านั้นเข้าใจผิดแค่นี้จะโกรธจะเคืองอะไรนักหนาไม่ได้โกรธคะ่ะแค่กลัวจะอดข้าวอีกเท่านั้นอดแล้วหิวแสบท้องเลยคะ่ะความจริง อูเป็นคนพูดเองวันนี้ตอนที่ป้าเฉลยเอาปิ่งโตมาให้ป้าเฉลยบอกว่าคุณตาให้กินข้าวปิ่งโตใบเดียวกันอูพูดว่าอูพูด<บ>ว่าอะไรอูไม่ได้พูดอะไรจริงๆนะคะอูไม่ได้ยินที่ป้าเฉลยบอกเฉลยดิฉันไม่ได้ยินคุณอูพูดอะไรคะ่ะ ไม่จริงอ่ะโกหกท่านคะขอประทานโทษคะ่ะอภิรมหรือดีเพนประการพูดว่าอะไรพูดว่ากินปิ่นโตใบเดียวกันหน่าหรอจ้างให้ดอศอกจะบ้าเหรอฉันไม่ได้พดูดอย่มาใส่ความฉันนะอภิรมหรือดี เธอจะพูดอะไรคิดดีๆนะฉันอยู่ด้วยตลอดเวลาเมื่อเช้านี้คุณพ่อคะลูกว่าเราควรจะระวังหน่อยนะคะไม่ทราบว่าเขาอบรมกันอย่างไรอยู่กับเรามาตั้งหลายปีแล้วไม่เห็นดีขึ้นเลยมองอะไรอภิรมได้ดีฉันว่าเธอแหละเป็นตัวปัญหาคุณตาคะอย่างที่คุณป้าเขาว่า ทำอะไรให้ระวังจะก,กระเทือนถึงยายพรุ่งนี้สองคนกินข้าวปิ่นโตเดียวกันพ่อจะขึ้นห้องค่ะเรื่องนี้จบไม่มีการฟื้นฝอยห,หาตะเข็บคุณตาคะ หนูมีเรื่องจะเรียนอีกเรื่องหนึ่งค่ะแม่คะเรืว่าเราออกไปข้างนอกคนกนดีดีไหมคะคุณแม่คะคุณแม่แน่ใจนะคะว่าคุณตาจะไม่ดุอุแม่ไม่เคยแน่ใจอะไรอย่างนี้มาก่อน จิ๋วจะรีบไปไหนท่านให้ไปตามทสมค่ะคุณอูเสียงท่านนะคะเขียวเขียวสั่งพังกระแทกไม่ท่าเพิ่งไปตามทสมมาดูนี้โอ้ยก็รีบไปสิมันล่วดลายอยู่ได้ก็คุณอูเป็นคนถามจิ๋วเองนี่ไปสินางจิ๋วไปได้แล้วเดี๋ยวนายสมอ่ะนั่งคอยอยู่หน้าตึกนู่นคอยเหรอคะคอยใครคะคุณเพนก,ก,ก็คอยแกปไปเรียกไปสิ ไปได้หรอไปแล้ว,ลวส่งคารู้ได้ไงอะคะว่าท่านจะเรียกนี่ฉันบอกให้ไปก็รีบไปซะไปสิไอ้สมครับจริงไหมบอกมาไม่จริงครับท่านเดี๋ยวแน่จใจนะไอ้สมผมแน่ใจที่สุดเลยครับท่านครับ ก็ผมขับรถไปเรื่อยๆจนถึงโรงเรียนคุณอู๊ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่ครับไม่มีใครลงจากรถกลางทางแล้วเดินไปโรงเรียนไม,ไม่มีครับท่านครับก็ใครจะลงเดินล่ะครับก็ไปกันแค่สองคนคุณอภิรมฤดีกับคุณอู๊อะครับคุณอภิรมฤดีไม่ได้ลงรถหน้าบ้านใช่ไหมเปล่าๆครับท่านครับคุณอภิรมฤดีก็มาลงรถหน้าตึกพร้อมๆกับคุณอู๊อะครับ

อภิรมย์รู้ดีอภิรมย์ด้ดีอยู่ก่อนอย่าไป และคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน